บทสาธยาย เรื่อง สมิทธิสูตรที่สี่ โลกคืออะไร และที่สุดแห่งโลกอยู่ที่ไหน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา สมิทธิสูตรที่สี่ เป็นพระสูตรที่หก แห่งมิคฉานวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการตั้งคำถามเชิงปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามหนึ่ง คือการทูลถามถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าโลก ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงประทานคำตอบในเชิงปรมัตถ์ ที่เปลี่ยนทิศทางการแสวงหาจากภายนอกให้กลับเข้ามาสู่ภายใน หัวใจ ของพระสูตรนี้คือการนิยามความหมายของโลกเสียใหม่ คือโลกในสายพระเนตรของพระพุทธองค์นั้นไม่ใช่แผนที่ภูมิศาสตร์ แต่คือ ประสบการณ์แห่งการรับรู้ที่เกิดขึ้นและดับไป อยู่ทุกขณะที่กายและใจ ของเรานี่เอง ณ พระนครราชคฤห์ ท่านพระสมิทธิ ได้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าโลกโลกดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไร จึงเป็นโลกหรือบัญญัติว่าโลก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนสมิทธิ จักขุ รูป จักขุวิญญาณธรรมที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักขุวิญญาณมีอยู่ณที่ใด โลกหรือการบัญญัติว่าโลกก็มีอยู่ณที่นั้น และทรงแสดงในทางตรงกันข้ามว่า ณที่ใดไม่มีกระบวนการแห่งอายตนะเหล่านี้ ณที่นั้นก็ไม่มีโลกหรือการบัญญัติว่าโลก หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง โลกคือสิ่งที่แตกสลายไปเป็นธรรมดา นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างลึกซึ้งว่า คำว่าโลกะนั้น มีรากศัพท์มาจากคำว่าลุชติ ซึ่งแปลว่าย่อมแตกสลาย ย่อมผุพัง ดังนั้น เมื่อพระพุทธองค์ตรัสว่าที่ใดมีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และกระบวนการรับรู้ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายผุพังไปเป็นธรรมดา มันจึงได้ชื่อว่าเป็นโลก พระองค์ทรงนิยามโลกด้วยคุณสมบัติของมันคืออนิจจังและทุกขัง ไม่ใช่ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก สอง โลกคือเหตุการณ์ไม่ใช่สถานที่ พระสูตรนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับโลกจากสถานที่ที่กว้างใหญ่มาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เมื่อตากระทบรูปและเกิดการเห็น โลกทางตาก็ได้ปรากฏขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับไป เมื่อหูกระทบเสียงและเกิดการได้ยิน โลกทางหูก็ได้ปรากฏขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับไป โลกที่เราประสบอยู่จริงนั้นจึงไม่ใช่จักรวาลที่คงที่อยู่ภายนอก แต่คือ กระแสของเหตุการณ์แห่งการรับรู้ที่เกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็ว ผ่านทางทวารทั้งหกนี้เอง หากปราศจากทวารทั้งหกนี้แล้วก็ไม่มีโลกสำหรับเรา สาม ที่สุดแห่งโลก ไม่ได้อยู่ที่ขอบฟ้า แต่อยู่ที่การดับแห่งอายตนะ ในทางตรงกันข้าม พระองค์ตรัสว่า ณที่ใดไม่มีจักขุ รูป วิญญาณ ก็ไม่มีโลก ที่ที่ไม่มีอายตนะทั้งปวงนั้น ก็คือพระนิพพาน นี่คือคำตอบสำหรับคำถามที่ว่า ที่สุดแห่งโลกอยู่ที่ไหน ที่สุดแห่งโลกไม่ได้อยู่ที่สุดขอบจักรวาล ซึ่งเราไม่มีวันเดินทางไปถึงได้ด้วยเท้า แต่ที่สุดแห่งโลกคือสภาวะที่สิ้นสุดแห่งการเกิดขึ้นของอายตนะในภพชาติใหม่ เมื่ออริยบุคคลละเหตุแห่งการเกิดได้แล้ว การเกิดขึ้นของตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ในภพต่อไปก็ย่อมไม่มี เมื่อผู้รับรู้โลกไม่มี โลกแห่งการรับรู้ก็ย่อมไม่มี สภาวะที่ปราศจากโลกอันแตกสลายนี้เอง คืออมตะมหานิพพาน อันเป็นจุดหมายสูงสุดของการปฏิบัติ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร